แล้วทีเนี้ยผู้หญิงคนนี้อยู่นครปฐมตามคำกล่าวอ้างของเจ้าที่ร้อยเวรนะสถานี
ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ยเด็ก หืม แม่ไอจิ๋วเป็นอะไรเนี่ย
เขาก็ให้เวลาสิบวัน นับจากนี้สิบวันเขาจะออกหมายที่สองถ้าหมายที่สองไม่มานะครับก็จะเป็นหมายจับ
เป็นหมาที่ตอแหลมากนะคะ เนี่ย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 
มาตอนนี้คือเขาเข้าใจว่าเขาเป็นผัวเมียกันว่าคือผมบอกให้สบายใจว่าเป็นการแก้เกม
เธอทำอะไรของเธออะ
ถ้าพฤติการมีพฤติการสอบสวนฉ้อโกงมาบอกได้เดี๋ยวตำรวจเขาไปแจ้งข้อกล่าวหาตรงหน้าต่อผู้ต้องหาเลย
ฮะยายฮันฮัน หืม เนี่ยทุกคนดูแล้วก็คือแบบ
นะครับในส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งที่ฝากไว้เนี่ยก็ฝากวงการ
โอ้
เอ้ย
บัตรเครดิตเป็นไฮไลท์นะครับว่า
น่าเกลียดแกเลยเหรอเอ้ย
เรื่องการเป็นบัตรเครดิตเนี่ยไม่ใช่หนีถามมามันเกิดขึ้นมานานแล้วใช้บัตร
จัดส่งถุง
ทุกคน
อันนี้ผมฝากพวกการเงินธนาคารแห่งชาติเนี่ยตำรวจฝากไว้นะ
แล้วก็คือแบบ ทำหน้าเมื่อกี้ก็คือเรออยู่
ถ้าซื้อสาม
บัตรเครดิต
นะคะ
ตัวเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
คุณให้คนถือไปรูดไปจ่ายอะไรได้บางทีไปรูดของมันไม่ได้เป็นเงินก็ขอเปลี่ยนเป็นเงินไง
จะเอาไหมล่ะเสื้อน่ะ ดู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 
แล้วก็เซ็นชื่อข้างหลังได้ก็ไม่ได้มาตรวจตราอะไรกันอันนี้เป็น
หนึ่งตัวสองร้อยเก้าสิบ
อย่าตัวแสบของเรานะคะอย่าฮันนี
ช่องว่างแล้วน่ากลัวสุดคือเขามีหนี้เป็นล้านแต่เป็นบัตร่เครดิตเป็นแสนเนี่ย
สองตัวห้าร้อย
ฮันนี่ ฮันนี่ฮันนี
สามารถขยายวงเงินได้ด้วย
่
มันจะแพงไปไหมสามตัวสองตัวห้าร้อยแปดสิบ
อันนี้อันตราย นะครับเรื่องบัตรเครดิตเนี่ย sensitive นะครับคุณนายฝากไว้นะ แต่คนถามผมว่าเอ๊ะ
ฟรีจัดส่ง
หนุ่มสอนไหนใครพูดมากพูดมากไงสบายผมดมยา
เจ็ดร้อย
นะคะ
ดม
ถ้าสามตัวเจ็ดร้อย
ผมดมยาดมอยู่
ให้ดูพี่เชามั่งดีกว่า
นะ
ไอ้เชา
ทีนี้สุดท้ายก็จะฝากไว้นะครับว่าเรา
ไอ้เชา ไอ้พี่เชา
ฝากแล้วก็เสียดาย
ตาหวานมาก
ว่า
อืม
เอาอกเท่าไหร่วะอกสี่สิบสองไม่ใหญ่มั้ง
ตาหวานมากเล ย มันมีสายวัดเอวนี่ไอ้สายวัดหน้าอกอะเอามาวัดดิ นี่ไงเชาเชาน้อยเชาน้อยน้อย
ไซส์ L สามเก้า
ไอ้เชา โอ้ยง่วงแล้วค่ะทุกคน
เอา เอาสี่สิบพอไหม
ใช่แล้วล่ะผมมาคุยกันนะครับ
เธอจะลงมายังคะคุณนายคุณนายโฮ
สุดท้าย นะผู้หญิงทางฝั่งของ
ฮะ
ไบร์ทวินอยู่เขาตกลงกับคน
อะไรคะอะแดะ
จริงๆผมอยากให้เขามาคุย
ยืดบวกห้ามันคืออะไรวะ
เพราะว่า ฟังฟังจากผมฝ่ายเดียวเนี่ยไม่รู้ถูกหรือผิดเหมือนกัน มีแค่คนเป็นคุยกับผมแล้วก็จริงๆไม่ต้องหนีครับมีอะไรก็มาคุยกัน
เฮ้
ยาว
เพราะผม
ทุก
ยี่สิบ
เคยคุยกับเขา
คนเดี๋ยวเราไปแล้วจะไปถ่าย
สาม
เขาไม่
รูปภาพนิ่งน้องต่อ
ไม่คุยไงก็เลย
บ๊ายบาย
อาจจะต้องใช้สื่อ นะครับใช้ตำรวจเป็นตัวกลาง